เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะฮะ ยายนี่มาทำอะไร มางุบงุบงับงับ หิวยังมา หิวยังมายาย
หิวขนมมาขาย
ของหวาน
ของหวาน
หวานส่ำใด โอ้
ซื้อนะ โอ้
ของโบราณ
ซื้อนะ โอ้ ซื้อไม่ซื้อ
เฮ้ยยะ ไรซ์เบอรี่
รีบรีบรีบซื้อของยายนี่ รีบรีบรีบทีนี้ซื้อ
จักบาทนี่
เก็บมาแล้วก็
ข้าวก่ำ
นี่อะไรนี่
โอ้ เก็บไว้ฮอดแลงได้อยู่บ่นี่
ได้
นะ
10 บาท 10 บาท ถ้าผมซื้อ ฮะ
เก็บไว้พรุ่งนี้ก็ได้
มันเฮาบ่ต้องแช่เย็นเลยแม่นบ่
บ่ สิแช่หยัง เฮ็ดมาเดี๋ยวนี้
บ่ พอสิชิมได้อยู่บ่
ได้
รสชาติเป็นแนวใด เอาชิมในนี้เลยบ่ บ่เอาแล้ว คันว่าจังซั่นมันสิ
บ่ บ่
อ๋อ คัน โอ้ย กระเทือน FC ทุกท่านเนาะ
บ่ ชิมเบิ่งมาสิฮู้จัก
แม่น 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ่ซื้อของเราระวัง
ไป ไป เอาไปเก็บไป <laughs> เอาจังสิ เอาให้ข่อยจัก 50 บาท กูสิเอาหลายแท้ล่ะ ลูกนี้กินไหม FC เพื่อนๆ มีใครอยากกินไหมข้าวก่ำนี่ เอกกี้เลี้ยงมานี่นี่ แม่ต่อยเอาไหม ฮะ เอาไหมข้าวก่ำนี่ นี่ข้าวดำนี่
เขาเจ้าบ่ทันเห็น เขาเจ้าเห็น เขาเจ้ากินเบิ่ง
นี่ นี่
กิน นี่
เอาให้เราเบิ่งดู
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ก่ำใส่อันข้าวหั่นละ ใส่น้ำตาลหั่นละ ข้าวหัวงอก
เอาไหม เอาไหม โอ้ แม่ต่อยไอ ช่างพง ช่างพงก็ส่ายหัวปับๆ เนาะ ลุงนี้ก็ไม่ แอดไนก็ไม่ บ่าวไทโซ่ก็ไม่ เอกกี้ก็ขอจัดจักสองอันเนาะ สองอันนี่ 20 บาทได้บ่
ได้
ได้อยู่บ่
ได้
ถืกกว่านี้ก็บ่ได้อีกแล้ว
บ่
20 บาท พอดีเนาะ
จ้า เฮ็ด
เดี๋ยวจะซื้อข้าวนะฮะ ข้าวก่ำนะทุกท่าน FC นะ เอกกี้มักกินข้าวก่ำครับ ขอบคุณหลายๆ ข่อยสิโฆษณาออก YouTube นี่ได้เลย ได้อยู่บ่
ได้นะ
ขายผ่าน YouTube เลยบาดนี้ ออนไลน์เลยเจ้า บาดนี้เตรียมรับโทรศัพท์ไว้โลด <laughs> ฝากข้าวก่ำไว้นะ
อนาจารที่ไหนล่ะเขา
คนไทย คนไทยเขาเอิ้นข้าวเหนียวดำเนาะ
ข้าวเหนียวดำ แม่น ข้าวเหนียวดำ บ้านเฮาเรียกว่าข้าวก่ำนี่
เอาไปให้ โอ้ย ฮะ ยกขึ้นขาย
ผมยก <laughs> สิเอาของข่อยไปเฮ็ดหยัง โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอ้ นะฮะ อีกหนึ่งแม่ค้านะครับผม เพิ่นเอาของหวานมาขายนะฮะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นของหวานใส่น้ำแข็งเนาะ พี่น้องจะได้ซดนะ อากาศร้อนๆ เนาะ แต่เป็นข้าวก่ำก็ไม่เป็นไรครับ เราเอาไว้กินกันอิ่ม เอ้ย กันหิวเนาะ 10 บาทนี้ได้เยอะนะทุกท่านนะ เดี๋ยวเอกกี้จะให้ดู ว่ามีอะไรเนี่ยนะฮะ นี่ครับ เป็นข้าวก่ำแล้วก็โรยด้วยมะพร้าวเนาะ มีมันจะเคลือบน้ำตาลนิดๆหน่อยๆนะทุกท่านนะ แซ่บครับพี่น้องแซ่บ เอกกี้ซิมแล้วเมื่อกี้นี่ปะโต นี่เพิ่นฮ้อนๆเลยเพิ่นนึ่งมาร้อนๆเลยนะทุกท่านนะ โอ้โห ได้ของกินแล้วฮะเอกกี้ก็กินแค่นี้ก็อิ่มนะทุกท่านนะ ก็คือว่ากินอิ่มแทนเขาได้เลยนะ <laughs> เอกกี้เห็นของกินขนมโบราณแบบบ้านเราเนี่ย ชอบครับเพราะเราเป็นคน กินอาหาร พวกนี้แล้วมันจะฟินกว่ากินขนมแบบขบเคี้ยวเนาะ นี่ครับข้าวกำ FC ทุกท่าน เคี้ยวมันดี อร่อยครับ พี่เบา เอาไหม พักแดดก่อน ห่อนแดด FC ครับ ดีหน่อยดีหน่อย
นี่ยังอ่ะถ้าเจะของกิน มุมใดวะมุมนี่หรือวะ
มามา
เอาเลยจ้ะเพิ่นแซ่บ
ฮ้อน
ขอเป็นอาบังเลยเด้อ
อือฮึ
ไปหาโยกกระติกน้ำมาก่อนเด้อ
แซ่บเลย
ลูกเบิ่งคลิปอันพี่เอกกินหอยอ่ะนะ
อ่ะฮะ
เลยน่ะนะ
อ่ะฮะ
จะแซ่บจะแซ่บ
อือฮึ
จิ้มจิ้มซีฟู้ดที่นี่
ขอให้กินแซ่บไว้ก่อน
หนักเกินนะนี่
คนมากิน
นี่ค่ะ
อือฮึ
เป๊ปซี่ว่าท่านไหนกินดอกหินใส่ซื่อ
มีน้ำมาบริการด้วยนะ
ๆมาพร้อมกระติก
เป็นไงอันไหนอร่อยไหม
อ่ะก็ดูเบื้องหลังของการทำงานนะคะพี่
โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ